แปลนบ้านเนี่ยมีความสำคัญยังไง ถ้าเกิดว่าสมมติเรากำลังจะสร้างบ้านเนี่ยค่ะเราควรจะเลือกแปลนบ้านอะไรยังไงบ้างคะ
คืออย่างนี้ครับ อาจารย์จะพูดเสมอว่าคุณมีโอกาสสร้างชีวิตคุณเลยดีกว่า สร้างชีวิตคุณหรือกำหนดชีวิตคุณน่ะได้เพราะแปลนบ้าน
ค่ะ
ทุกคนมีบ้านอยู่ถูกไหมครับ ไม่มีใครหรอกทุกคนที่ไม่อยู่บ้าน มนุษย์คนเราเนี่ยไม่สามารถทำอะไรได้ทั้ง 24 ชั่วโมงหรอก
ค่ะ
คุณทำได้แค่เต็มที่อาจารย์ให้มากสุดๆเลย 12 ชั่วโมง
อืม
ถึง 16 ชั่วโมง
ค่ะ
แล้วคุณจะต้องไปหาที่หลบพัก คำว่าที่หลบพักก็คือที่ที่คนรู้สึกว่าคุณต้องปลอดภัย
ค่ะ
ก็คือตัวบ้านคุณเอง แล้วถามว่าถ้าบ้านคุณไม่ปลอดภัยเนี่ย คุณไปอยู่ในบ้าน คุณก็จะมีแต่แย่ลง ไปค้าขายไปทำธุรกิจเนี่ย เราต้องเจอผู้คนมากหน้าหลายตาอยู่แล้ว
ค่ะ
เราจะเอาชนะเขาได้หรือเขาจะชนะเราหรืออะไรเงี้ย เราไม่สามารถรู้ได้ แต่อย่างน้อยๆ วันนี้เราแพ้ เรากลับมาบ้าน เรามีที่พักพิง เรามีที่ที่เรารู้ว่าเราอยู่แล้วปลอดภัย นั่นก็คือการกำหนดแปลนตัวนี้ แต่ถ้าแปลนตัวนี้ส่งเสริมให้คุณธุรกิจดี ถ้าแปลนคุณถูกต้องแรกๆหลักๆเลยคือสุขภาพคุณจะได้ก่อน คำว่าสุขภาพได้ก่อนคือถ้าแปลนคุณถูกต้อง โรคร้ายที่เกิดขึ้นจาก ตัวบ้านที่ส่งผลมาตัวคุณ มันก็จะไม่เกิด พอไม่เกิดคุณออกไปทำงานนอกบ้าน
อืม
คุณจะรู้สึกว่าคุณ สดชื่น แต่ว่าถ้าเราอยู่ในบ้านแล้วรู้สึกว่าป่วย
ค่ะ
เป็นภูมิแพ้มั่งภูมิแพ้เกิดจากอะไร
อ่า
หน้าบ้านหันทิศใต้ไม่เปิดหน้าต่างเป็นภูมิแพ้หันทิศเหนืออันนี้เป็นภูมิแพ้แน่นอน
อืม ค่ะ
ไม่มีลมเข้าใจไหมฝุ่นเฟินละอองเนี่ยฮะอันนี้ภูมิแพ้มะเร็งเกิดจากในบ้านอีกจากหลอดไฟที่ติดตรงนั้นตรงนี้ตรงห้องทำงานตรงนี้ตรงนั้น
อ่าค่ะ
นี่มะเร็งโรคไตเกิดจากห้องน้ำติดอยู่กับห้องนอนติดอยู่ในห้องเดียวกันพอคุณเกิดโรคต่างๆนานาพวกนี้แล้ว ความรู้สึกที่อยากจะออกไปทำงานก็ไม่มีก็ถึงบอกว่าอันดับแรกคุณสร้างแปลนก่อนคืออันดับแรกเลยทำให้สุขภาพคุณได้ 100% ก่อน
ค่ะ
2 จัดตำแหน่งให้มีอำนาจบารมีซึ่งปัจจุบันนี้ ยาก
อืม
คำว่าอำนาจบารมีเนี่ยคุณไม่ต้องว่าคุณจะจัดให้คุณคุมบริวารลูกน้องหรือภายนอกก่อนเลยเอาแค่ว่าคุณจัดคุณคุมลูกคุณให้ได้ก่อนคุณคุมลูกก่อนนะหรือว่าคุมแม่บ้านให้ได้ก่อนทุกวันนี้ห้องใหญ่
ค่ะ ค่ะ
master room อยู่ข้างหน้าหมดเลยอยู่ชั้น2ห้องแม่บ้านอยู่ชั้นล่างอยู่ห้องที่ดีที่สุดห้องลูกอยู่ชั้น2ข้างหลังผมถามว่าเวลาต้นไม้แกว่งที่ฐานแกว่งหรือใบแกว่ง ถูกไหมครับจะเป็นใบแกว่งทั้งนั้นเลย
ใบใช่
แล้วคุณไปนอนอยู่ที่ยอดของต้นไม้ยอดอยู่ที่ใบแบบแกว่งโดนลมแล้วมันแกว่งเนี่ยคุณก็จะไม่มีความมั่นคง
เหมือน ไม่มั่นคง
อ่อนไหวง่ายใครมาพูดอะไรหน่อยคุณก็โอเคไม่เป็นไรได้อีกคนนึงมาพูดโอเคได้หมดอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนลูกเนี่ยไปอยู่ในตำแหน่งบารมี
ค่ะ
ส่วนคนใช้แม่บ้านเนี่ยไปอยู่ในตำแหน่งที่มีอำนาจมากที่สุด
อืม
ผมถามว่าทุกวันนี้ใครเป็นเจ้าบ้าน ไม่ใช่คุณนะเพราะว่าอะไรคุณต้องออกไปทำงานหาเลี้ยงแม่บ้าน
ค่ะ
ถูกไหมแม่บ้านอยู่บ้านคุณไม่อยู่บ้านแม่บ้านนั่งกดทีวีดูทีวี
อยู่บ้านมากกว่าเราอยู่ทั้งวันเลย
ถูกนั่งโซฟากดดูทีวี
ค่ะ
ของอะไรหมดก็จดให้คนให้เราไปซื้อ
ค่ะ
ผมถึงถามว่าใครเป็นแม่บ้านใครเป็นเจ้าของบ้าน ผมพูดถูกไหม
<laughs> ใช่ค่ะ
นี่ความเป็นจริงของโลกประจำวันนี้แล้วยิ่งมีครอบครัวแล้วคู่สามีภรรยาขับรถ ผู้ชายขับรถแฟนนั่งข้างหน้าแม่บ้านนั่งหลังเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริง
ค่ะใช่
ผมถึงบอกว่าตำแหน่งบารมีเนี่ยควรจะจัดให้ถูกต้องคุณคุมลูกได้คุณคุมแม่บ้านได้ แค่นี้คุณก็สามารถคุมข้างนอกได้แหละ
อ
ปัจจุบันืนี้ที่คุมลูกไม่ได้ที่เห็นต่างๆนานาเลยว่า
ม
คุมลูกไม่ได้ลูกขับไปขับรถมอเตอร์ไซค์ลูกไปเกเรไปนู่นนี่นั่นเนี่ยเกิดจากตัวบ้านทั้งนั้นเลยเพราะคุณไปนอนอยู่ข้างล่างแล้วก็ให้ลูกมานอนอยู่ข้างหลังในตำแหน่งที่มีบารมี
ค่ะ
ลูกจะเอาอะไรคุณต้องให้ถ้าคุณไม่ให้ ลูกไม่พอใจละหนีไปนั่นไปนี่ปัจจุบันนี้เราเห็นได้ฟังข่าวเยอะลูก
อืม
หนีออกจากบ้านไปตามหาไม่เจอนู่นนั่นนี่เราได้ยินข่าวกันบ่อยเพราะอะไรเพราะตำแหน่งที่คุณมีอยู่เนี่ยคุณคุมเขาไม่ได้นี่2อย่างแล้วนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
อย่างที่3ก็คือความรุ่งเรืองที่เกิดจากบ้านหลังนี้ถ้าคุณจัดได้ความรุ่งเรืองเกิดขึ้นได้ มันก็ทำให้บ้านทั้งหลังเนี่ยทุกคนเกิดความรุ่งเรืองทุกคนไม่ใช่เฉพาะตัวบุคคล
ค่ะ
บางคนถามอาจารย์ถามผมว่าอาจารย์ ทำไม อาจารย์มาดูอาจารย์ไม่เอาวันเดือนปีเกิดหนูเลย อาจารย์บอกว่าบ้านหลังเนี้ยคุณอยู่คนเดียวเหรอแล้วถ้าเอาวันเดือนปีเกิดคุณไปผูกแล้ว ไอ้คนอื่นที่อยู่ล่ะทำยังไง ก็วนกลับมาที่อาจารย์ยกตัวอย่างว่าถ้าเรือลำนึงมันดีจะต้องดีทุกคน
ค่ะ
ถ้ารอดต้องรอดทุกคนถ้าตายต้องตายทุกคน
ค่ะ
ถูกไหมครับคุณจัดฮวงจุ้ยถูกได้ความรุ่งเรืองเกิดขึ้นกับทุกคนเลยก็ถึงบอกว่าเนี่ยมันเป็นหลักเบื้องต้นง่ายๆของการจัดแปลนเบื้องต้นเลยครั้งแรกครั้งเดียวจริงๆในการกำหนดแปลนแล้วหลังจากนั้นแปลนตัวนี้จะเป็นตัวกำหนดคุณว่ากำหนดคุณตรงไหนกำหนดที่ว่าคุณจะเข้าห้องน้ำคุณต้องเดินไปเข้าห้องน้ำคุณจะไปนอนคุณก็ต้องเดินไปห้องนอนคุณไม่สามารถกดรีโมทให้ห้องน้ำมาหาคุณกดรีโมทให้ห้องนอนมาหาคุณได้
อ่า ค่ะ
เนี่ย กำหนดแล้ว วางแผนตัวนี้กำหนดคุณแล้วทั้งชีวิต10 ปี20ปีคุณจะต้องอยู่อย่างนี้ถ้าแปลนผิดอาจารย์พูดเลยนะถ้าแปลนคุณผิด
ค่ะ
คุณจะมาบอกว่ารอให้มันดีก่อนแล้วค่อยแก้ไม่มีโอกาส
อืมอืมค่ะ
ไม่มีโอกาสมันก็คือจะต้องให้มันดีแล้วมันก็จะเดินขึ้นแต่พอมันไม่ดีมันจะถอยหลังอย่างเดียว